วันนี้ครับทุกคนนะบอกเลยว่ามีสตรีมเมอร์สาวสุดสวยสุดน่ารักที่กำลังโด่งดังนะครับแล้วก็เป็นกระแสอย่างร้อนแรงมากในประเทศไทยนะครับผมเขาไม่ยอมแพ้ว่ะน้องตู่
รอบนี้ผมต้องยอมแล้วแหละ
เออรอบนี้อาจจะต้องยอมนะเพราะว่ามาท้าบ่อยมากตอนนี้เก็บไปเท่าไหร่แล้วครับกูตู่
เก็บไปหนึ่งแล้วครับพี่
ตอนนี้เก็บไปแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับผมจะสามารถเก็บสี่ได้หรือไม่คือเก็บสอง ห้าร้อย damage ยิงหัวตึงๆหนึ่งเม็ดเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอะ น้องจูนสรุปแล้วเนี่ยน้องจูนคบกับน้องปุณใช่ไหม
ไปก่อนเฮ้ย
แล้ว เฮ้ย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 เมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับช่อง GUTU X ทู นะครับ
ทุกคนครับวันนี้พี่แก๊สก็มากับพี่ตู่นะครับน้องๆวันนี้เนี่ยคือพี่ตู่มาเที่ยวขอนแก่นเว้ยแล้วก็วันนี้ครับทุกคนนะบอกเลยว่ามีสตรีมเมอร์สาวสุดสวยสุดน่ารักที่กำลังโด่งดังนะครับแล้วก็เป็นกระแสอย่างร้อนแรงมากในประเทศไทยนะครับผมเขาไม่ยอมแพ้ว่ะน้องตู่
รอบนี้ผมต้องยอมแล้วแหละ
เออรอบนี้อาจจะต้องยอมนะเพราะว่ามาท้าบ่อยมากรอบล่าสุดนี้ที่มาท้าเราอะไรนะ
เล่นหนึ่งหนึ่ง
เออคือมาท้าหนึ่งหนึ่งไปนะครับผมแล้วก็แพ้แล้วก็หน้าขาวไปละรอบนี้นางกลับมาใหม่แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวนะน้องตู่เขามากับแก๊งเขาด้วยครับทุกคนนะวันนี้คือเอาลูกแคนมากะว่าจะมาถล่มน้องตู่
ยับแน่ๆเลย
เออเพราะว่าอยากจะมาล้างแค้นกับทุกคนนะวันนี้อยากจะกลับมาทวงคืนบัลลังก์ราชินีแห่งวงการ FreeFire จะทำได้หรือเปล่ามาเลย อ่ะสวัสดีครับน้องจูนครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้นี่ถักเปียโง่เฮงมาเลยเหรอนี่เป็นเครื่องรางหรือเปล่า
มันเป็นเขาเฉยๆครับหูยิงแบบหัวแตกแบบไม่มิดเลยอ่ะ
โอ้ยขนาดนั้นเชียวเดี๋ยวต้องลองหน่อยละแล้วไหนมากับใครนะเห็นบอกว่ามากับลูกแคนด้วยเหรอ
ขนาดนั้น ได้เลยครับผมมาจับลูกกระแทนะครับ
เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้ววันนี้เขาเขามาลูกแคนไว้ตู่คิดว่าตู่จะตึงสู้เขาได้นะ
ได้อยู่แล้วพี่
เดี๋ยวเรามาดูนะทุกคนนะว่าศึกนี้นะครับผมน้องหนึ่งเก้าแปดสองหรือว่าน้องจูนนะครับผมฉายาลูกสาวศรรามจะสามารถทวงคืนแชมป์ราชา FreeFire แล้วก็ชนะกูตู่ได้หรือไม่พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
น้องจูนวันนี้มีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
แล้วรอบที่แล้วเราเราแพ้เราทำไงวะ
อืมอืม
รอบที่แล้วเราแพ้เราเราหน้าขาว
หน้าขาวนี่ เอารอบนี้มันจะมาธรรมดาแพ้แล้วกลับบ้านเฉยๆได้ยังไงน้องจูนเราเล่นกันเนี่ยมันก็ต้องมีเดิมพงเดิมพันกันบ้าง
ได้ ใช่
อาจจะทำอะไรดีวะต้องตู่ทำอะไรดีไม่หน้าขาวแล้วนะไม่เอาหน้าขาวนะอะไรดีอะมาม่าเผ็ดคูณสิบ
เฮ้ย
แต่มันหาไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติถ้าแพ้มันจะลำบากเราต้องไปซื้อเซเว่นทำมันจะยุ่งยากเอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นพริกแล้วกันนะโอเคป่ะ
โอเคครับ
อ่ะงั้นทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอหยุดแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวเราสองคนน้องจูนแล้วก็พี่แก๊สกับน้องตู่จะไปเอาพริกก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาป่ะ เอาน้องจูนพร้อมหรือยัง
ออกสมัคร
พร้อมแล้วใช่ป่ะไหนขอดูพริกหน่อยเฮ้ยเฮ้ยสดด้วยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกินแบบนี้เลยเหรอ เย็ดแค่ขอเต้นเดี๋ยวนะคือของเรานะครับทุกคนนะเป็นพริกผงไว้ทุกคนเว้ยเราจะกินพริกผงนะครับเคี้ยวเลยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวโชว์แล้วก็คืนโชว์เลย
ใช่ครับ
เออเอามาดิศึกระหว่างพริกผงกับพริกเม็ดใครจะอยู่ใครจะไปไปลุยกันเลยครับทุกคนครับ
ไป
ไหนใครตึงไหนยังไงเป็นยังไงบ้างเฮ้ยแล้วกูตู่คือเล่นมือถือด้วยนะครับทุกคนนะคือหนึ่งสี่คอม VS มือถือนะเพื่อนๆไหวหรือเปล่ากูตู่ไหวหรือเปล่า
ไหวสิ
กูตู่ไหวหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยน้องโจทำไมเงียบจังโหตั้งใจไงเขาแพ้ไงเขาแพ้มาหลายรอบไงทุกคนเขารอบนี้เขาตั้งใจมากคือเขาไม่ได้มาเล่นๆนะไหนลูกแคนทำไมมันเงียบจังวะ ลูกแคนสี่คนทำไมมันเงียบจัง โอ้โหมันหุ่มมันหุ่มตายห่าแล้วมึงกูตู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโคตรตึง
ตั้งใจพี่ตั้งใจ
มันโคตรตึงครับทุกคนโอ้โหนวันนมาตึงนมาก๊อตยิงตูดมันเพิ่มพลัง
แป๊บแป๊บพี่ปัญญาแป๊บเออเออ เออ
เอ้ยยิงตูดเพิ่มพลังตอนนี้เก็บไปเท่าไหร่แล้วครับกูตู่
เก็บไปหนึ่งแล้วครับพี่
ตอนนี้เก็บไปแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับผมจะสามารถเก็บสี่ได้หรือไม่เก็บสองห้าร้อย damage ยิงหัวตึงๆหนึ่งเม็ดเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอะ
เนาะง่ายกว่าคอมใช่ไหมพี่
เฮ้ยทุกคนมันง่ายมากคือผมเห็นกับตาฮะคอมมันต้องมีแบบหลายมือนะเว้ยเวลาเล่น skill play คีย์บอร์ดเฮ้ยเก็บหมดเอ้ายังไงครับเนี่ยน้องจูนยังไงครับเนี่ย
พี่เอาพริกไปทิ้งเลยพี่ผมว่าผมไม่ได้กินแล้ว
เออ เดี๋ยวพี่กันเอาพริกไปทิ้งก่อนนะเอางงเลยเขางงเลยเขาเกาหัวเลย เฮ้ยต้องไป train ลูกแคนมาใหม่เอานะน้องจูนตกลงกันยังไงเนี่ยสรุปจะมาล้างแค้นหรือจะมาซ้ำเติมตัวเองครับ
ยังยังไม่ถึงชัยชนะครับก็ไม่มีสิทธิ์พูด
อ๋ออ๋ออ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนาะเออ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 อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อยเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดพี่ตู่แพ้เดี๋ยวพี่ตู่เปิดจูโชว์ด้วย น้องจูนสรุปแล้วเนี่ยน้องจูนคบกับน้องปุณใช่ไหม
ไปก่อนเฮ้ยไอ้
เฮ้ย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 เมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
ไอ้วอครับไม่มีไอ้วอเลยไม่ได้อะไรเลยไม่มีไอ้วอไม่มีไอ้วอ
ไหนบอกเป็นคนดี ไหนบอกเป็นคนดีแล้วเมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้นี่ว่าอะไรเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะอ๋อไม่มีไอวอลใช่ไหม
ไม่มีไอ้วอครับเมื่อกี้ไม่มีไอ้วอเลยเนาะตอน
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ที่สุดท้ายตอนที่สาม
สงสัยพี่อาจจะฟังผิดไปพี่อาจจะฟังผิดไปเฮ้ยลูกแคนหัวหน้าแคนเขาบ่นแล้วนะ
เอาหน่อยดีเอาหน่อยด
เออีเออเออเออ
เออแอบก่อนแอบก่อน
เอาหน่อยลูกแคนเอาหน่อย
โอ้ระดับนี้โอ้โห
โอ้ยแดงขาน
แล้วรอบนี้จะกินห้าเม็ดเลยเหรอ
โอ้โหเฮ้ยมันแม่นจังอ่ะเฮ้ย
มันจะไหวเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันตึง
เฮ้ย
เฮ้ยน้องโจนนะคนนี้มันตึงน้องโจน
ธรรมดา แม็ดเดียวเลยนะเมื่อกี้
นางตึงนางตึงมากโอ้จริงจังเกิน ก็จริงจังเกินโอ้ยน้องจูนน่ารัก
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยสวนตายสวนเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อด้านข้างยิงด้านข้างยิง
ใช่เมื่อกี้มันหลายทางเกินพี่
เฮ้ยตัวยังไงดีหนึ่งสองแล้วนะ
โอ้พี่ตัวอ่ะตัวอ่ะพี่ตัวอ่ะ
ต้องเอาจริงแล้ว
ตายห่าแล้ว มันจะรอดไหมครับทุกคนฮะกูตู่ตอนนี้คือตกที่นั่งลำบากนะครับผมสกอร์ตามอยู่หนึ่งต่อสองนะครับเพื่อนๆเฮ้ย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 น้องจูนเข้าจริงแล้วน้องจูนเข้าจริงแล้วนี่ดูสายตาเขานี่ยังไง นี่ นี่ ยังไงยังไงโอ้ยพี่ว่าเองแพ้แล้วล่ะเมื่อกี้เขาใช้ท่าไม้ตายเขาใช้ท่าปาดคอใส่ ถึงกันนะครับคนดูครับ นี่ก็สกอร์ตามอยู่หนึ่งต่อสองนะครับเพื่อนๆเฮ้ยเก็บไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย
แล้วหนึ่งแตกแล้วหนึ่ง
น้องเจน
ตอนนี้เฉยๆครับกลัวแบบแพ้เดี๋ยวร้องไห้กลับบ้านค่ะ
เออ เฮ้ย โคตรตึงโคตรคมโคตรก๊อต
น้องสาม
น้องน้อง
เรียบร้อย
เฮ้ย
<laughs>
ตึงเกิน
เฮ้ยสองเท่าแล้วพี่
เฮ้ยสองต่อสองต่อสองนะครับทุกคนนะเป็นไปได้ยังไงครับผมโอ้โหนี่กูตู่แบบ ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ ไม่จริงหรอกจริงๆมันเอาจริงมากจริงๆมันเล่นตัวเก่งเลยขาผมเห็นขามันเก่งมากครับทุกคนนะ
ขาสั่นยิงยิงยิง
คือมันเอาจริงมากทุกคนคือมันเอาจริงมากอยากจะโกหกอยากจะแบบว่าทำเป็นแอคมองว่าแบบเฮ้ยแบบเก่งตึงอะไร แต่จริงๆแม่งตั้งใจมาก
ระวัง
ยิงได้ไงวะ
เวอร์
สะบัดนิ้วแบบดิจิตอล
เวอร์เกินนะครับคนดู
ระวัง
เป็นการสะบัดนิ้วแบบดิจิตอลนะครับน้องๆน้องๆก็ต้องดูว่าเป็นเทคนิคนะครับว่าวิธีการสะบัดดิจิตอลเนี่ยเราจะต้องมีทักษะในการทำอะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นการเขย่าขวดนะครับน้องๆเป็นต้นเฮ้ย หัวตึงว่ะ ตึงอ่ะตึงอ่ะอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้สองสองด้านซ้ายขวาเลย
โอ้ ตกใจ ใช่หันหันไม่ทันเมื่อกี้หันหันไม่ทันน่ะ
เออ เออเฮ้ยน้องจูนเขาเอาระดับตัวตึงของแคนเขามาเลยนะน้องตู่พี่วงตู่สู้ยากอะไรงานนี้บอกเลยว่าตู่ตกที่นั่งลำบากแน่นอนนะครับทุกคน เฮ้ย
แดงฉานนะพี่แกเมื่อกี้แดงฉานนะ
เวอร์เกินเฮ้ย
แดงฉานเอาไม่ตายไม่ตายด้วยเฮ้ยแปลกโปโปแน่ๆเลย
ไม่ตายด้วย น้องจูนมีโปรหรือเปล่าทีมน้องจูนอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ยิงยิงแบบแดงแดงแดงล้วนโอ้ยจะตายแล้ว
เขาไม่คุย เขาไม่คุยด้วยเลยเขาตึงเกินตึงเกินตั้งใจโพส
เฮ้ยพี่ผมผมดวงไม่ค่อยจะมีแล้วยิงแดงแดงฉานไม่ตายตายแล้วด้วย
ไปหาแล้วไปหาแล้ว หนึ่งสามหนึ่งสามจะยังไงหนึ่งสามมันจะยังไง
เออ เออแป้ง
หนึ่งสามมันจะยังไง
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่เออ
เฮ้ย โดนอัดตัวครับโดนอัดตัว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวล้มล้มล้มอีกหนึ่งครับล้มอีกหนึ่งครับเอ้ย
นี่ไงเลย้
โอ ยเสียดายเมื่อกี้โคตรตรงหนึ่งต่อหนึ่งลูกแขนของน้องจอย
หัวแตกหัวไหล
บอกแผนลูกแขนหน่อย
เอามันดีๆหน่อยเดี๋ยวโดนเตะออกจากแคนะโลก
บินไปแล้วหัวร้อนชอบทรงผมน้องจูนมากเลยอ่ะน่ารักน้องจูนได้ inspiration ไปจากเฮ้ยเขาบินแล้วเขาบินแล้วไปแล้ว เฮ้ย
ได้เฉย
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมีโง่เห็นน้องจูนน้องชายผมมันเป็นประโยชน์เออเออต้องแบบนั้นเออ
เขาแค่ยิงอย่างเดียวอ่ะ
เออต้องแบบนั้นแหละต้องแบบนั้นแหละเรียบร้อย เรียบร้อย ไปหนึ่ง ไปสองเฮ้ยเมื่อกี้เล่นแต่สามอ่ะผมเลยมาเลยมาเลยพร้อมๆกันเฮ้ย ห้าสามกูว่ามึงได้แดกพริกกันละตัวเอ้ยอ่ะมึงกินเลย
พี่
มึงกินรอเลยอ่ะเข้าไป
มันมันต้องเอาจริงกันแล้วแหละ
เฮ้ยทุกคนครับคือมันมีบางช่วงที่เราไม่ได้อัดนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วคลิปมันอาจจะไม่ต่อเนื่องนะเพื่อนๆนะไม่เป็นไรครับทุกคนนะเอาเป็นว่าตอนนี้คือสกอร์อยู่ที่สี่ต่อห้านะครับผมกูตู่เนี่ยตามอยู่นะแล้วก็ตอนนี้คือน้องจูนนะครับนำไปได้ด้วยสกอร์ห้าต่อสี่นะทุกคนนะ
มันหยุดเองอ่ะ ใช่
ตัวตึงไทยแลนด์ โอ้โหก็ตึงเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
สี่หก
เฮ้ยไม่เป็นไร
สรุปไอตัวเองแดกพริกไป เฮ้ยเฮ้ยไปหนึ่ง
เฮ้ย
แตกสองแต่ไม่ตาย เฮ้ยแตกสอง สมาธิต้องดีมากโอ้โหเมื่อกี้แม่งบ้าจัง
เอ้ย
บ้าจ๊ะซุ่มปะทิ้งโป้งกัน
เฮ้ยเขาจูเขาหลบเขาหลบเขาหลบซ้ายหลบขวาเลย
เฮ้ย โอ้จูโหดมากเขาจูโหดมากเฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ย เฮ้ยพี่
ไอ้ตื่นเต้นมากทุกคนหนึ่งสามหนึ่งสามอยู่เฮ้ยไปอีกหนึ่งเฮ้ยตู่จะทำได้ตู่ทำได้สองตู่ทำได้ ตู่ทำได้ เอาไว้ทำได้
อ๋อไม่ไม่ได้
เฮ้ยหัวแดงเกือบไม่ตายหัวแดงเกือบ
นี่
เฮ้ยหกเท่า
เฮ้ย
เย็ดแค่
เฉยเลยอ่ะ เฮ้ยเขาเคี้ยวรอแล้ว
เขาเอาพริกไปเขาเอาพริกไปเตรียมแล้วทุกคนน้องจูนเขาเอาพริกไปเตรียมแล้วครับเอ้ยแตกหนึ่ง
พี่โอเขามีเหรอพี่
เออ
เฮ้ยแหกเหรอ
แตกสองแล้วเฮ้ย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 
เอ้ย
ซ่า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 เฮ้ยเล่นเล่นหนึ่งเล่นหนึ่งเฮ้ยยังไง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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนพี่แกอยู่ไหน
ไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น จุกไว้จุกไว้จุกไว้ตัวเดียวตัวเดียวเป๊ก เป๊ก
แม่งอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้พี่ผมแอบไหม
เฮ้ยเม็ดเดียวนะน้องจูนแพ้อีกแล้ว น้องจูนครับผมก็ตอนนี้น้องจูนก็แพ้แล้วนะครับที่สัญญากันไว้ครับน้องจูนก็เราจะกินอะไรเผ็ดๆนะ
พริกใช่ไหม
เอาเลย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 น้องเอาเลยน้องสาวน้องสาวอย่าคิดโกงไหนไหนห้าเม็ดเป้าห้าเม็ดเป้าหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
โอ้โหแต่ละเม็ด
โห
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
โหแล้วแดงมากอ่ะ
แดงด้วย
ผมเป็นพี่พี่กินไม่ได้อ่ะถ้าพี่กินแบบนี้คือแบบเอาเลยพร้อมยัง
พร้อม
โอ้โหขี้แตกแน่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันน่ากลัวจัง
เฮ้ย เฮ้ยเกินเกินเอาคอขึ้นเอาปากขึ้นไหนเกินเกินเห็นคอหน่อยเห็นคอ
โอ้โห น้ำตาไหลเลย
โอเพศมาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโคตรโหดโคตรโหดกินได้ไงครับคอนโดพริกห้าเม็ด โอ้โหน้องจูนสุดยอดมากครับทุกคนฮะโอ้โหอ้าวน้องจูนวันหลังก็ถ้าเกิดอยากจะมาเล่นกับพี่ตู่ใหม่เนี่ยก็มาได้ตลอดเวลาเลยนะครับน้องรัก
โอเคครับก็ทุกคนนะผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สนุกกันมากไหมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากดูคลิปอะไรใหม่ๆหรือให้เล่นกับพี่จูนใหม่ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาข้างล่างเลยนะผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันมาข้างล่างนะครับ
เออนะครับแล้วก็นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องหนึ่งเก้าแปดสองน้องจูนด้วยนะครับผมและน้องจูนนะครับน่าจะกลับมาล้างแค้นเราอีกแน่นอนเลย
ใช่ ใช่ครับ
ใครอยากจะเห็นน้องจูนกลับมาล้างแค้นนะครับผมโดยวิธีการอื่นต่อไปจะไม่หน้าขาวต่อไปจะไม่กินพริกแล้วนะต่อไปเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าเต้นจำบะแทนหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันตอนต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้
บายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจแก๊ส X ทู และแก๊ง X ทู ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X ทู นำโดยพี่บิ๊กกิ X ทู อูจุน X ทู กูตู่ X ทู และพี่แก๊ส X ทู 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 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X ทู กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจแก๊ส X ทู